เห็นสไลด์ krupraew ไหมคะ
แล้วค่ะ
เห็น
แล้วค่ะ
เห็นแล้วเรื่อง
เห็นค่ะ
เห็นสไลด์แล้วเรื่องอะไรคะ
ไม่ โจทย์ปัญหาและการแก้โจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหา
ปัญหาและการ ปัญหาการ
การ ปัญหาโจทย์ ปัญหามีดังนี้
โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณ เราเรียนโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการอะไรแล้วบ้างคะ การบวก การลบ เป็นไปหรือยัง และครั้งนี้เราจะเรียนโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยต้องมีประอะไรด้วย ประอะไรคะ ประโยคสัญลักษณ์ใช่แล้วมีคนตอบมานะคะ ประโยคสัญลักษณ์ เราจะไม่เขียนเฉพาะตัวเลขเฉยๆ เราจะเขียนอะไรด้วยคะโจทย์ปัญหาเนี่ย เราจะเขียนโจทย์ด้านหน้าด้วยใช่ไหมคะ ตัวหนังสือหรือโจทย์ด้านหน้าที่โจทย์กำหนดให้มาอ่าขั้นตอนแรกในการ แก้โจทย์ปัญหามีดังนี้หนึ่งนักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อหาสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ สอง วางแผนแก้โจทย์ปัญหาเพื่อให้ทราบว่าต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีใด เกรดกิจไม่เขียนโทรศัพท์ลบให้ครูเลย ข้อสามนะคะ
เปล่าครู
การแก้โจทย์ปัญหาดำเนินการแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้
ได้
และสี่คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อตรวจสอบดูว่าคำตอบที่ได้มีความถูกต้องและสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ
ไม่นี่เหรอ
เรามาดู การแก้โจทย์ปัญหาข้อแรกของเรากันนะคะ พี่กรีดพี่กิตลบสีแดงๆให้ krupraew ได้ไหมที่เผลอไปโดนนะครับ
ผมลบไม่เป็นครับ
เนี่ย อ้าวแล้วหนูไปหน้าจอทำไมล่ะลูก เอาโทรศัพท์วางไว้เฉยๆเลย เดี๋ยวมันมาขึ้นหน้าจอกูอีกเพื่อนเรียนไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ครับครู มือมันไปโดนครับ
อ่ะ โจทย์การแก้โจทย์ปัญหาข้อแรกโจทย์เขาบอกมาว่า
เอง ลบไม่เป็น
พ่อค้าซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง แต่ละลังมีขนม ยี่สิบหก ห่อ ถ้าพ่อค้านำขนมมาขายห่อละ
ตา แดงชอบ
ห้า บาท พ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท สิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไรคะ สิ่งแรกที่เราจะทำยังลูกยังยังไม่ได้เอาไปคูณเราต้องมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนนะคะ
ใครเขียนกระดานเนี่ย
มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อน
ลบยังไงเนี่ย
ขั้นแรกในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา
ขีดต้องไป
สิ่งที่โจทย์กำหนดโจทย์ให้อะไรมาลูกโจทย์ให้อะไรมาที่เราต้องดูก่อนอันแรกเลย
E A E R A S E eraser อาจารย์เด็กที่ชอบเด็กหมอ ป้าคะซื้อขนมมายี่สิบเอ็ดถุง
ลังลูก
ขอล่างค่ะ
พ่อค้าซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง แต่ละลังมีขนม ยี่สิบสี่ ห่อ ถ้าพ่อค้านำขนมมาขายห่อละ ห้า บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะลูกนะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างแรกเลยนะ
ค่ะ
ตอนก่อนก่อนที่เราจะแก้โจทย์ปัญหาเราต้องดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะกรีดกิดไม่ต้องทำอะไรกับหน้าจอโทรศัพท์เลยลูก
ไหนเนี่ย อ่าเราไม่เป็นลบยังไง ยังไง
ไม่งั้นหน้าจอครูมันจะเละเทะนะคะ หนูเอามือวางไว้เฉยๆเลย สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามตอนนี้คืออะไรคะ เขาถามว่าอะไรลูกในประโยคสัญลักษณ์ ในประโยคเขาถามว่าอะไรลูก
พ่อคะจะได้เงินทั้งหมด
จะได้เงิน
อ่าพ่อค้า
ทั้งหมด
พ่อค้าจะได้เงินนะคะ พ่อค้าจะได้เงิน พ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่ง
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะลูก ต้องตั้งใจฟังนะคะ โจทย์ปัญหายากนะคะ โจทย์ปัญหา ต่อไปเมื่อวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้ว เราก็มาวางแผนการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราต้องมาหาจำนวนขนมทั้งหมดก่อน ก็คือพ่อซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง แต่ละลังมีขนม ยี่สิบสี่ ห่อ นะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง หาจำนวนขนมทั้งหมดก่อน พอขั้นตอนที่สอง เขาให้หาอะไรคะ จำนวนเงินที่พ่อค้าขายขนมได้ว่าพ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ และขั้นตอนที่สาม การแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหาหนูตั้งคูณ หนูบอกครูแพรว่าเอาไปคูณ เอาอะไรคูณอะไรบ้างคะ ใครตั้งโจทย์ไว้แล้ว ตั้งโจทย์การคูณได้ว่าอะไรคูณอะไรคะ
ยี่สิบสี่คูณยี่สิบเอ็ดครับ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะลูก เมื่อกี้มีคนตอบมาแล้ว เอาอะไรคูณอะไรคะ
ยี่สิบเอ็ด
พ่อค้าซื้อขนมมา
นี่
ยี่สิบเอ็ดลังแต่ละลังมีขนม
คูณกับยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ห่อ ถ้าพ่อค้านำขนมมาขายห่อละห้าบาท
เอายี่
พ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท เอาอะไรคูณอะไรลูก
เอายี่เอายี่สิบ
ยี่ สิบเอ็ดคูณยี่สิบสี่ครับ
เอ็ด
แล้วยังไงต่อลูก
ค่ะ
เลขห้า
พอได้คำตอบแล้วเอามา
อ่ะ
คูณกับ
เอ็ด ยี่สิบเอ็ดโอ้โหยากเลย
ห้า
พี่นิฟถูกต้อง พี่นิฟบอกว่าประโยคสัญลักษณ์ ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ แล้วพอได้คำตอบทั้งหมดแล้วเอาไปคูณกับห้าต่อนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือวงเล็บเปิด ยี่สิบเอ็ดคูณสี่ วงเล็บปิดคูณห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ใครได้คำตอบแล้ว ตั้งประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำให้ krupraew ดูหน่อยค่ะ
อ่าแล้วมันไม่เอาสมงสมุดมานั่งทำกับเขาอะ
สี่คูณหนึ่งได้อะไร
นั่งโยกอยู่ได้เดี๋ยวก็ถีบกระบาลแม่งเลย
อันจะหันไปขนาด
อาลูกตั้งตั้งประโยคสัญลักษณ์นะคะ วงเล็บเปิด ยี่สิบเอ็ดคูณสี
ไม่เนี่ยเขาสอนนะว่าจะรู้เรื่องไหมเวลาทำ
่ วงเล็บปิดคูณห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
นั่งไร้สาระ
เขียนเลย
คูณสองเท่ากับอะไรลูก น้องอันต้องหันตามครูทำตามครูสิคะ ง่ายมากเลย
วิชาเลขอะ เล่มไหน
อายทำไมอาย
ได้ไหมลูกคำตอบ
ใช้ก่อน
ได้ไหม
ก็ทำให้ ทำอะไร
ค่ะเสร็จแล้วหันกระดาษให้ krupraew ดูเลยนะคะ สูตรคูณท่องได้แล้วนะลูก ไม่ดูด้านหลังสมุดนะคะ
ห้าหนึ่งห้าห้าสิบห้าสามสิบห้าสี่สิบห้าสิบห้าห้าหกหนึ่งสิบ ห้าหก
เมื่อหนูคูณเสร็จแล้วหนูก็จะได้คำตอบพ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะลูก
แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพันตี้หาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์ที่ครูกำหนดให้เลยลูกเป็นการแก้โจทย์ปัญหานะคะวันนี้ เพื่อนๆเริ่มหาคำตอบกันแล้วลูก
ห้าหนึ่งห้าสี่ ห้าสี่ยี่สิบ
โอโซนเสร็จแล้วถูกต้องเก่งมากครับ โอโซนเสร็จแล้ว มีใครเสร็จอีกไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนพี่นี้ผ่านมาให้ครูแพรวดูซิ
โอ้เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ไกลมากเลยขยับมาอีกนิดนึงลูก ยังไม่ถูกพี่นิฟยังไม่ถูก
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสิบห้า
พี่นิฟเอาใหม่พี่นิฟเอาใหม่
สิบห้าหกสามสิบห้าหกสิบห้า
ได้ค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ
ปามี่ยังไม่ถูกลูก
สอง
อืม
ต้องได้เป็นพันเลยนะคะได้เป็นพันเลย
เสร็จแล้วค่ะ
ก๊อปปี้ไม่ตรงกล้องอะลูกไม่เห็นคำตอบ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จไหม เสร็จแล้วค่ะ
อ่าก๊อปปี้ถูกต้อง
มันสูสีใช่ไหม
ชมพู่ยังไม่ถูกลูกชมพู่ ตอนก่อนเอาไปบวกกันนะลูกอยู่ในหลักอะไรอย่าลืมใส่ศูนย์นะคะมันจะได้เยื้องมาอีกหลักหนึ่งหนูลืมหรือเปล่าการคูณหลักสิบต้องใส่ศูนย์ไว้ด้วยนะลูกนะ
สี่หนึ่งแล้วมาเลย
อ้าวถูกต้องปุณนรีถูกต้อง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
โกโก้ถูกต้องโกโก้
หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่
ตอนนี้ครูแพรวกำลังเลื่อนดูกล้องแล้วลูกหน้าจอครูแพรวเห็นไม่ครบทั้งหมดยี่สิบสี่คน ของนินจายังไม่ถูกลูกนินจา
สี่คูณหนึ่งเท่าไหร่
นิดนึงผิดไปนิดนึง ของเหยเยอะเกินไปลูกเยอะเกินไปเยอะเกิน
หนึ่ง สี่คูณหนึ่ง
ถ้ามีทดหนูใส่ทด
หก เก้า
สี่คูณหนึ่งได้สอง
ด้วยนะคะมันจะได้ไม่ผิดไงลูก
คุณก็ตั้งความไว้คุณต้องไม่ตรงสิคะน้องอัน หลักอ่ะ สองคูณหนึ่งก็สองเนาะอันต้องเอาสองตั้งลงกับแปดไม่ใช่เหรอตรงกับแปดไม่ใช่เหรอคะ เออ อันฟังแล้วตรงไปลูก
ขอเสร็จอีกสองคนลูกเสร็จอีกสองคน
อืม
หายพี่กิตได้เท่าไหร่ครับ
คูณทำไมล่ะบวกคืออัน
อันนี้หนู
หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบครับ
โอ้เยอะไปลูกพ่อขายขนมแค่ห่อละห้าบาทเองได้ได้เป็นหมื่นแล้วไปเหรอลูก
เออคูณ ศูนย์ต้องศูนย์แต่ศูนย์ก็หนึ่ง
ขนมห่อละห้าบาทยี่สิบกว่าห่อเอง
ครับพันพันพัน
ศูนย์ อ้าว มาบวกสี่เท่ากับอะไร เออคำตอบคือแล้วเนี่ย นั่นแหละคือคำตอบ
ห้าศูนย์สี่เนี่ยนะ
นี่ นั่นแหละคือคำตอบ
เนี่ยมันต้องคูณห้าด้วยนะ หนักคือเจ็ดโมงเนี้ยที่จะไปคูณยี่สิบคูณห้า
เอาไปคูณ บอก อันครับได้คำตอบ เอา
สมปางได้ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวนะครับ ทันครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วอันอัน
เสร็จแล้ว ครับ มันต้องคูณห้าก่อนแล้วเอาสองมาคูณ
อันอันยังไม่ถูกลูกต้องเอาไปคูณห้าอีกทีหนึ่งลูก
ไหน ต้องคูณอีก อ่ะก็เอาเนี่ยแบบคูณขึ้นมาอ่ะเอาห้าทุกอัน อันสี่ห้าสี่สี่ คูณห้า
เฉลยหรือยังคะ เฉลยหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าเฉลยเลยนะคะ
เก้าสี่
ดูพร้อมกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์
เราดูของครู
วงเล็บเปิดยี่สิบเอ็ด
เก้าสี่สี่
คูณ ยี่สิบสี่
สอง
วงเล็บปิด คูณ ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ บรรทัดแรกเราเขียนว่าอะไร การแก้โจทย์ปัญหาเราต้องยกมาทั้งโจทย์นะคะ วิธีทำ
สอง ไม่ใช่เขียนศูนย์
แต่อันนี้คุณแพรวให้หนูทำแบบลัดๆก่อนก็คือเขียนแค่ตัวเลข บรรทัดแรก พ่อคะซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง เราก็ใส่ยกมาทั้ง อันนี้ ยก
สองก็ศูนย์ศูนย์สอง
คะซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง อันนี้เราใส่บรรทัดที่หนึ่ง
บวกกันนะเพราะมันซื้อ
นะคะ ใส่โจทย์ข้างหน้า ใส่ตัวเลขและใส่หน่วยด้วย ต่อไป แต่ละลังมีขนม ยี่สิบสี่ ห่อ เราก็ยกอันนี้มาเขียนในที่สองนะคะ ใส่ใส่หน่วยข้างหลังเป็นห่อด้วยนะคะ มีจำนวนขนมทั้งหมดหนูคูณกันมาแล้วนะคะ อ่าดูการคูณพร้อมกัน ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
คูณยี่สิบสี่ เอาสี่ขึ้นไปคูณอะไรก่อนคะ
เอาสี่
คูณ
คูณหนึ่งค่ะ
คูณหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก
สี่เออ
สี่หนึ่ง สี่ เอาสี่ขึ้นไปคูณสองได้ สี่สอง
แปด
สี่
แปดค่ะ
สองอยู่ในหลักอะไรคะตรงนี้ อยู่ในหลักสิบใส่ศูนย์รอไว้นะคะ
หลักสิบค่ะ
ใส่ศูนย์รอไว้ แล้วเอาสอง เอาสองขึ้นไปคูณอะไรต่อคะ
สองสี่
สองคูณ
สอง หนึ่งได้สอง สองคูณสองได้ สี่นะแล้วอะไรต่อคะลูก
ครั้งแบบ
เอามา
ไม่
บวก
ตัวไม่สนแล้วอันเดียวคนเดียวแล้วกัน
ใส่ศูนย์ตรงนี้ก็เลยได้คำตอบผิดนะลูก
อันนี้
สี่บวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะ
สี่ครับ
ได้สี่
สี่ แปดบวกสองได้ ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะสี่ทดอีกหนึ่งเป็น
ข้อสอง มาบวกกันก่อน เนี่ย ได้
สี่ทดอีกหนึ่งเป็น
แล้วเหรอ
เป็นห้านะคะ นี่คำตอบเหมือนเขาเลยไหมห้าร้อยสี่ห่อ ต่อไปเอามาทำอะไรต่อคะ ตอบได้เลยหรือยัง
เหมือนกันได้เลย
ยังนะคะเอามาคูณห้าต่อ ว่าถ้าพ่อค้านำขนมมาขายห่อละห้าบาท เราก็เอามาคูณห้าต่อนะคะ
โอ้โห
ไป
สี่
คูณสี่ได้เท่าไหร่
เมื่อกี้มีคนลืมเอาห้าไปคูณนะคะคำตอบเลยยังไม่ถูกต้อง
ห้าสี่ยี่สิบ
ศูนย์
ห้าคูณเท่าไหร่คะ
ไม่รู้ดิ
ห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ
ได้ศูนย์ครับ ได้ยี่สิบครับ
ยี่สิบค่ะ
ห้ายี่สิบห้า
สิบนะลูกไม่ได้ได้ศูนย์ ใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณสองได้เท่าไหร่คะ
เริ่มต้น
สิบ
สองได้ ห้าคูณศูนย์
ยังไงคะลูกทำไงต่อ
แต่ตรงนี้ยัง
ดึง
ศูนย์
ไม่เห็น
ดึงสองลงมา เอ้า ห้าคูณห้าได้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าคำตอบได้ยังลูก
สองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
เหมือนครูแพรวไหมคะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
ได้ครับ
ตอบ
สองพันห้าร้อย
พ่อค้าจะได้เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ตอบเป็นเลขอะไรคะตรงนี้
เลขไทยค่ะ
เป็นเลขไทยใส่หน่วยด้วยเป็นบาท วันนี้เราเรียนโจทย์ปัญหาการแก้โจทย์ปัญหา ลูกต้องใส่ประโยคข้างหน้า ตัวเลขและหน่วยข้างหลังด้วยนะคะ เนี่ยโจทย์ข้างหน้าเนี่ยครูแพรวขีดเส้นแดงไว้เพื่อให้หนูเห็นตอนทำการบ้านส่งครูนะคะ เพราะบางคนใส่เป็นแค่ตัวเลขแบบนี้ผิดนะคะ ถ้าใส่เป็นตัวเลขแสดงวิธีทำแบบนี้มาอย่างเดียวผิดนะลูก เพราะวันนี้เป็นการแก้โจทย์ปัญหาแล้วนะคะ ต่อไปการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เนื่องจาก ห้าร้อยสี่ นี่คำตอบที่เราได้อันแรก เนื่องจาก ห้าร้อยสี่ อยู่ระหว่าง ห้าร้อย กับ หกร้อย นะคะ ซึ่ง ห้าคูณห้าร้อย จะเท่ากับ สองพันห้าร้อย และ ห้าคูณหกร้อย เท่ากับ สามพัน
เด็ก
เห็นไหมคะ ครูแพรวเคยบอกแล้วถ้ามีศูนย์ให้เอาไปคูณแค่เลขข้างหน้า ถ้ามีศูนย์ข้างหลังไปคูณแค่เลขข้างหน้า ใส่ศูนย์รอไว้สองตัว หกห้าได้สามสิบ ห้าห้าได้ยี่สิบห้า ใส่ศูนย์รอไว้สองตัวนะคะ
ยังเอาปกป้องอยู่
นั่นคือห้าคูณห้าร้อยสี่ ควรอยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อย กับ สามพัน
เจ้าหญิงก็หลับเสีย
ดังนั้นครู พันห้าร้อยยี่สิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อันนี้คือวิการวิธีการตรวจคำตอบนะคะลูกนะ
จ้า
ต่อไปอ้าวร้านอะไรคะเนี่ย
เอ่อ
เลย
ร้านขาย
เค้กค่ะ
คัพเค้กค่ะ
เย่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 
นะคะคัพเค้ก คุณพ่อคะคุณพ่อ ขนมคัพเค้กจำนวนยี่สิบเอ็ดบาท
ค่ะ จำนวนสิบสองถาด
สิบชิ้น
ถาดละสามสิบชิ้น ถ้าคุณพ่อ
ถ้าคุณพ่อนำคัพเค้กมาขายชิ้นละเก้าบาท คุณพ่อจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท อ่าใครตั้ง ประโยคสัญลักษณ์ได้บ้างข้อนี้ อะไรไปคูณกันคะ
สิบสองคูณสามสิบ
สองคูณสามสิบ คูณเก้า
สิบสอง คูณสามสิบแล้วยังไงต่อลูก
คูณเก้าค่ะ
คูณเก้า
คูณเก้าประโยคสัญลักษณ์ ลูกอย่าลืมใส่วงเล็บสิคะ วงเล็บหนึ่งสิบสองคูณสามสิบวงเล็บปิด คูณเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อ้าว เริ่มทำได้เลย เริ่มทำได้เลย ได้ บอก krupraew ด้วย
ได้ศูนย์ สองหนึ่งได้ศูนย์
ข้อ
หนึ่งสองคูณหนึ่งได้ศูนย์
ได้คำตอบแล้วบอก krupraew ด้วยนะคะ อันนี้ตอนแสดงวิธีทำในซูม krupraew ให้หนูเขียนแต่ตัวเลขได้นะลูก แต่ตอนทำงานส่งจริงๆ อย่าลืมเอาโจทย์ด้านหน้ากับหน่วยด้านหลังมาด้วยนะคะ ตอนตั้งประโยคสัญลักษณ์นะคะ
ก็คุณไปอยู่ตรงไหน
คูณอะไรอ่ะ
ก็เคย
เก้า
บ้านที่สองหาอยู่ หาผลลัพธ์หนึ่ง เหลืออะไรที่ยังไม่ได้หา
ยัง
ใช่แม่บิดไว้กับพื้น
ทำศูนย์ก่อน
คูณศูนย์
อย่าลืมใส่นะลูก
คูณสอง
เป็นเรื่องสิไม่ไม่
สามหนึ่งสอง
แล้วเปิดทีวีทำไมอะ
สามสองหก
อืม
หนึ่งหก
โกโต้เสร็จยังครับ
แล้วก็สามหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามตำแหน่งนี้
อืม
อ่าโอโซนถูกต้อง โอโซนถูกต้องลูก
เมื่อคืนหลังคูณเก้า
คูณเก้า
แล้วบอก krupraew ด้วยนะคะ เพราะกล้องหน้าจอ krupraew มองไม่เห็นทั้งยี่สิบกว่าคนนะลูกนะ
เก้าคูณศูนย์ได้เท่าไหร่
โกโก้ถูกต้อง
ศูนย์
โกโก้ถูกต้อง เก่งมากลูกโกโก้
คูณหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าได้ห้าสิบสี่ สี่สี่ลบห้าตรงนี้
โกโก้เริ่มคูณเป็นแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งเก้าสองสิบเก้า
รถรถถูกต้องค่ะรถเก่งมากค่ะเยี่ยมมาก
เก้าเก้าสี่สิบแปดสิบสาม ยี่สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสิบสามเอ็ดสามสอง
โอ้มีคนคิดเสียงดังเลย
พวกแพ้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ คนไหนเอ่ย เปิดกล้องทุกคนเลยลูก
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าปิดกล้องนะคะครูมองไม่เห็นว่าใครเสร็จแล้วบ้าง เพราะถ้าเสร็จแล้วครูคำตอบให้ครูดูด้วย
ค่ะ
อันอันถูกต้อง
พวกแพ้ค่ะ
นินจา นินจายังไม่ถูกลูก นินจา เอาไปคูณเก้าลูกมันคูณสามร้อยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนตอนสุดท้ายอะลูกนินจาอย่าลืมคูณเก้าด้วยลูก
เสร็จแล้ว
น้ำน้ำยังไม่ถูกลูก ปีใหม่ชูสูงสูงหน่อยลูก อ่า ปีใหม่ถูกต้อง
นี่เสร็จแล้วค่ะ
ได้ยังคะ คนที่เหลือ ขนมปังได้ไหมลูก
ตั้งไหม
อันอันถูกต้อง อันอันถูกต้อง ก๊อปปี้ก๊อปปี้ไม่ตรงจอลูกครูแพรวไม่เห็นคำตอบ กระดาษหนูอะลูก กระดาษหนูเห็นเห็นแต่สันสมุด อ่าก๊อปปี้ถูกต้องค่ะก๊อปปี้ถูก
คุณแม่คะหนูเสร็จแล้วละค่ะ
ต้อง ไหนเดี๋ยวครูแพรวหาปามี่ก่อน
ค่ะ
อ่าปามี่สูงสูงลูกสูงสูง
ครูแพรคะเสร็จแล้วค่ะ
อ่าปามี่ถูกต้องจีน่าขอใกล้ๆหน่อยค่ะจีน่าจีน่าขึ้นมาใกล้ๆหน่อยลูก
อะไร
ไปที่ไปที่
ยังอีก
เร็วไปก่อนที่
จีน่า
ครูครับ
ค่ะ ค่ะพี่กริดได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ลูก
สามร้อยยี่สิบสี่ครับ
สามร้อยเองเหรอลูก โอ
ครูแพร้ คะเสร็จแล้วค่ะ
พี่กิตลืมเติมศูนย์อีกตัวหนึ่งแน่เลย เลยอยู่แค่สามร้อยถูกต้องค่ะพันตี้พี่นิฟถูกต้อง อ่ามาดูเฉลย
เนี่ยเข้าใจยัง
พันใช่ไหมฮะ
ขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องมาหาจำนวนคัพเค้กก่อน
ที่ครูทดทดอ่ะหนูไม่ต้อง หนูไม่ต้องไปนั่งเขียนประโยคสัญลักษณ์หรือเวลาครูต้องการ
เราต้องมาหา จำนวนคัพเค้กที่คุณพ่อทำก่อนนะคะ อ่า แล้วเราก็จะได้จำนวนคัพเค้กมาก็คือสิบสองมาคูณสามก่อนนะลูกนะ สิบสองคูณสามสิบ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เอาศูนย์ขึ้นไปคูณกับสิบสองข้างบนก็ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใส่ศูนย์รอไว้สามอยู่ในหลักสิบสามขึ้นไปคูณสองได้เท่าไหร่คะ
ยากมาก
สามคูณสองได้
สามคูณสองได้หก
หกค่ะ
ได้หกสามคูณหนึ่งได้
สามค่ะ
ได้สามนะคะ มาบวกก็ได้เท่าไหร่ลูกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์
ส่งอีกครั้งวันนี้ถึงแล้ว แต่นะ
ได้ศูนย์
หกบวกหกได้หก
คูณได้ศูนย์หก
ได้หก
สามดึงลงมาได้สามร้อยหก
อ่า
ตอบหรือยัง
ถ้าตอนเช้าแม่หรือแม่ก็ไม่
ยังค่ะ
ยังนะคะเอาไปคูณเก้าต่อขั้นตอนที่สองจำนวน
ค่ะ
เอาไปคูณเก้า
เงินที่ได้จากการขายคัพเค้ก ก็คือนำสามร้อยหกสิบนะคะไปคูณเก้าต่อ
ไปคูณเก้า
สามร้อยหกสิบคูณเก้า เก้าคูณศูนย์ได้เท่าไหร่คะ
ได้ศูนย์ค่ะ
คูณศูนย์ได้ศู
ได้ศูนย์เก้าคูณหกได้เท่าไหร่คะ
นย์ค่ะ
ห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสี่ ห้าสิบสี่
สี่ใส่
เงินสี่ทด
ค่ะ
สี่ทดห้าเก้าคูณสามได้เท่า
ห้าค่ะ
ใส่สี่คูณ
ไหร่คะ
ห้า
ห้า
ยี่สิบเจ็ดคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบเจ็ด
เก้า
ยี่สิบเจ็ด
ห้าเท่าไหร่คะ
ห้าได้ ห้าเอ้ยสามสิบสองสองค่ะ
สองค่ะ
สองตอบเท่าไหร่ลูก
สามพันสองร้อยสี่สิบค่ะ
สามพัน สองร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบครับ
จำนวนเงินที่ได้จากการขายคัพเค้กนะคะ อ่าดังนั้นคุณพ่อจะได้เงินทั้งหมด สามพันสองร้อยสี่สิบบาท เข้าใจไหมคะการตั้งประโยคสัญลักษณ์การคูณแก้โจทย์ปัญหาทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพวกเรา
ค่ะ
เมื่อหมด อันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรา กลับมาทำการบ้านกันลิงก์ต่อไปเดี๋ยว krupraew ส่งให้นะคะ
ค่ะครูแพร
ค่ะ
ว
อาหาคลิปต่อมาเดี๋ยวครูจะส่งการบ้านมาให้
เอาไว้เลยนะลูกกับสมุดนะคะ เดี๋ยว krupraew ส่งลิงก์เข้าไปใหม่นะคะ
เยี่ยมไปแล้ว